ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เกิดข่าวที่ทำให้ทั้งภูมิภาคอาเซียนต้องหันมาจับตาอย่างใกล้ชิด เมื่อสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประเทศเล็กที่หลายคนมองว่ามีกำลังทางทหารจำกัด กลับสามารถเผยโฉมเทคโนโลยีทางทหารลับที่พัฒนามานานหลายปี และสิ่งนี้อาจเปลี่ยนสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคได้อย่างไม่คาดคิด การเปิดตัวครั้งนี้เกิดขึ้นที่ฐานทัพใกล้เวียงจันทร์โดยเชิญสื่อและผู้แทนจากบางประเทศมาร่วมชมการสาธิตจริง ซึ่งทุกสายตาต่างต้องตะลึงกับศักยภาพที่ลาวแสดงออกมา โครงการนี้ถูกเก็บเป็นความลับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรสำคัญอย่างจีน รัสเซียและเกาหลีเหนือโดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและจัดตั้งศูนย์วิจัยยุทโธปกรณ์พิเศษ ลาวใช้กลยุทธ์การพัฒนาแบบก้าวกระโดด ไม่ค่อยเน้นการผลิตอาวุธแบบดั้งเดิมแต่หันมาให้ความสำคัญกับระบบอาวุธแม่นยำสูงและเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่ หนึ่งในไฮไลท์คือระบบโดรนโจมตีระยะไกลรุ่น LMX ยี่สิบห้า ที่สามารถบินได้นานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อการเติมเชื้อเพลิงครั้งเดียว บรรทุกหัวรบได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมใช้ระบบนำวิถีผสมระหว่าง จี พี เอส กล้องตรวจจับความร้อนและปัญญาประดิษฐ์ที่วิเคราะห์และล็อกเป้าหมายอย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือมีการรบกวนสัญญาณก็ตาม นอกจากนี้ลาวยังเปิดตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศพกพารหัส LS เก้า MANPADS ที่พัฒนาร่วมกับรัสเซียอาวุธชนิดนี้มีน้ำหนักเพียง สิบสี่ กิโลกรัมสามารถยิงสกัดเป้าหมายที่บินต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเฮลิคอปเตอร์หรือ Drone ศัตรูจุดเด่นคือสามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ของกองทัพเพื่อรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำและโอกาสยิงถูกเป้าให้สูงขึ้นอย่างมาก ที่สร้างความประหลาดใจมากที่สุดคือการสาธิตระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์พกพาขนาดเล็ก ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งบนยานเกราะและรถกระบะ ระบบนี้มีความสามารถรบกวนสัญญาณ จี พี เอส และการสื่อสารของศัตรูในรัศมี สามสิบ กิโลเมตร ปกติแล้วเทคโนโลยีเช่นนี้ต้องใช้กับรถบรรทุกขนาดใหญ่ แต่ลาวสามารถพัฒนาให้มีขนาดกระทัดรัดและใช้งานได้ในทุกสภาพพื้นที่ การสาธิตจริงเป็นสิ่งที่ดึงความสนใจจากผู้ชมมากที่สุด โดรน LMX ยี่สิบห้า สามารถปล่อยขึ้นจากลานบินชั่วคราว ก่อนทำภารกิจโจมตีเป้าหมายจำลองที่อยู่ห่างออกไปกว่า สองร้อย กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำส่วนระบบ LS เก้า MANPADS ก็สามารถยิงสกัด Drone เป้าหมายที่บินต่ำได้สำเร็จต่อหน้าผู้สื่อข่าวทำให้หลายคนเริ่มมองว่ากองทัพลาวไม่ใช่เพียงกำลังขนาดเล็กอีกต่อไปแต่กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำหน้าเป็นจุดแข็ง แม้รัฐบาลลาวว่าจะไม่เปิดเผยงบประมาณหรือแหล่งที่มาของเงินทุนในการพัฒนา แต่มีการคาดการณ์ว่ามีการสนับสนุนจากต่างชาติทั้งด้านเงินทุนและผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะจีนที่ให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องผ่านโครงการ Belt and Road Initiative ทำให้ลาวสามารถขนส่งชิ้นส่วนเทคโนโลยีขั้นสูงและตั้งสายการผลิตขนาดเล็กได้ภายในประเทศ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเตือนว่าการที่ลาวครอบครองเทคโนโลยีเช่นนี้ แม้จะไม่มีการประกาศเจตนารมณ์เชิงรุก แต่ก็อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อการวางแผนด้านความมั่นคงของเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทยและเวียดนามที่มีพรมแดนติดกัน ความสามารถในการใช้โดรนโจมตีแม่นยำและระบบรบกวนสัญญาณ อาจทำให้คู่แข่งต้องทบทวนยุทธวิธีใหม่ สำหรับลาวเองการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไม่เพียงเป็นเรื่องขององค์การป้องกันประเทศ แต่ยังอาจเป็นช่องทางสร้างรายได้ในอนาคต หากสามารถผลิตได้ในระดับอุตสาหกรรมและส่งออกให้ประเทศเล็กๆที่ต้องการอาวุธราคาย่อมเยาแต่มีประสิทธิภาพสูง สิ่งนี้อาจทำให้ลาวกลายเป็นผู้เล่นรายใหม่ในตลาดอาวุธภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า การเผยโฉมเทคโนโลยีลับครั้งนี้ถือเป็นการประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าลาวพร้อมจะก้าวสู่เวทีภูมิภาคด้วยยุทธศาสตร์ที่พึ่งพาเทคโนโลยีมากกว่ากำลังคน และแม้จะยังมีคำถามอีกมากเกี่ยวกับความยั่งยืนและความสามารถในการผลิตในระยะยาว แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือไม่มีใครสามารถมองข้ามศักยภาพทางทหารของลาวได้อีกต่อไป